กูเห็นเพื่อนกูหน่วย
เฮ้ยดาเรียวเข้าร้านก่อนนี้ดาเรียวกลับเข้าร้านดาเรียวกลับเข้าร้านกลับเข้าร้านกลับเข้าร้านไปขายปืนก่อนลูกค้ามาดาเรียวลูกค้ามาไปขายปืน
ขอซื้อปืนหน่อยดาเรียวขอซื้อปืนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยลูกค้ามาลูกค้าดิลูกค้า ดาเรียวขายปืนดาเรียวขายปืนขายปืนขายปืน
ดาเรียวขอซื้อปืนหน่อย
ขายปืนขายปืนดาเรียวขายปืนขายขาย
เอ้ยอย่าเซิร์
ไม้อย่าตีนะ
ตายตายลูกค้าตาย ดาเรียวเอาดิดาเรียวมึงปิดลูกค้าดิปิดลูกค้าปิดลูกค้าปิดลูกค้าเร็ว
ไม้อย่าตีไม้อย่าตีไม้อย่าตี
ปิดจ็อบหน่อยดิปิดยอดลุกปิดยอดหน่อยดิดาเรียวปิดยอด
เฮ้ยใครต่อยวะโอ้
ปิดยอดปิดยอด
เฮ้ยเร็วเร็วปิด job ปิด job ก่อนเร็วขายให้ลูกค้าก่อนเร็วเร็วขายลูกค้า
ได้ปะผมเหมาได้ปะ
ขอมีแบบชุบ
ดาเรียวขายปืนเร็วดาเรียวM16
มาแบบเนี้ย
นี่ไงตาย
ปีนออกมาแล้วพี่วาย
นะโม
สังโล
เฮ้ยเฮ้ย
ไปลูกไหนอะลูก
ลูกไหนอะในเมือง
ไปลูกในเมือง
ไปลูกกุ๊กไหม
ได้แล้วได้แล้ว
Damn, Sosa. You going crazy. You going crazy.
We running, running, yeah, running. Yeah. Hey, hey. อายุ16กูกำลังเข้าวัยมันไกลเด้อกูออโต้ไอสัตว์ไม่ต้องมีใครยามเริ่มทำเพลงตั้งแต่ตอน11จนตอนนี้กูยังไม่มีใครดันดันมาด้วยตัวเองเช็คตังตัวเองพวกมึงลองไปฟังและก็ชีวิตที่มันกำลังเป็นอยู่กูบอกได้เลยว่ามันพิเศษศาสตร์เงินกูเต็มกระเป๋าไม่ต้องมีฟันทองแต่กูฟันเหล็กดานในตอนอายุ15เงินเข้าบัญชีกูก็แค่7 หลักกูลงทุนคนเดียวรับผลคนเดียวกูไม่ต้องเจ็บหนักผ่านมีดผ่านปืนผ่านไม้ผ่านกระบอกมาตั้งแต่ยังเด็กรายได้เข้าที่ธนาคารเงินนี้ก็เหลือไม่ต้องมีบำเหน็จเมียมึงบอกว่าชอบกูยิ้มพวกเธอชอบผู้ชายใส่ฟันเหล็กถึงแม้ว่ากูจะเหี้ยแค่ไหนแต่กูชอบคนโตกูไม่ชอบฟันเด็กและก็จะบอกกับมึงเอาไว้มึงไม่ต้องมาส่งทั้งที่ตาจะปิดจะเท่เหมือนกับ NBA แต่มึงยังเป็นกันได้เพียงแค่ปลาสลิดกงกล็อกอะกูไม่มีแถวนี้นิยมไทยประดิษฐ์พวกกูเด้งกันนะบอกไว้ก่อนถ้าเสือกเดินเดินแล้วได้มีใครสะกิดกูเด็กปี 2005โทษทีครับที่พวกกูแก่แดดแต่ว่ากูหาเงินเลี้ยงพ่อแม่มันผิดกับมึงที่มึงยังแดกแกลบทำไมมึงต้องขี้อิจฉาทำสันดานกับนิสัยแปลกๆจวบไพ่ใบแรกมึงสองยินดีด้วยที่เจะมือแจกแปดไอ้สัตว์ชีวิตมึงดับไปดีแล้วสัตว์ที่มึงไม่รู้จักใคร มึงก็ไม่มีผลกับใจเอาเลยสัตว์จัดไปกูทะลุไส้ตับไตฆ่ามึงด้วยบิดแล้วก็มีดกับไม้แนะนำให้พวกมึงหลีกไอ้พวกมึงฉีกไอ้พวกมึงกลับใจพี่น้องกูมีไม่เยอะแต่ทุกคนที่เหลือกูคล้ายกับมือยิ่งโตกูยิ่งอยากทำงานมันก็เสียเวลาจะไปซัดกับมึงชีวิตไม่มีอะไรมากเป็นธรรมดามีแล้วกับลืมพวกคิดที่ไม่เห็นคุณค่ากูให้สองอย่างเลยแค่ฟักกับปืนพอมีอะกูก็คนพอเวลาจนอะกูก็หมาหลังจากนี้กูขอไม่ทนจับมึงลงถังข้าวสารพวกมึงเป็นเชี่ยอะไรอะกูงงทำไมมึงเป็นคนชอบเขาหากูกับ พูดตรงๆ ดวงใจมึงกูว่าแม่งเท่าฝา กูใช้ชีวิตแบบพิเศษ High every day all day all night เด็กคนหนึ่งได้เจอกับเรื่องพิเศษ ก็คือตังค์หลักแสนแม่งยังไม่พอใช้ ชีวิตกูที่เหลือแม่งสุด เงินที่เหลือกูว่าเพื่อ for life แค่นี้จบเป้าไอสัตว์แค่40 บาทพวกมึงว่าพอไหม คุย